กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้มังกรปลากลับมาแล้วเฮ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นทีนี้มันตัวใหญ่ขึ้น แต่มันยังได้นั่งได้อย่างเดียวเหมือนเดิม ตอนนี้ป๊าป๊ากลับมาแล้วค่ะ
แป๊บนึงค่ะทุกคนจะไม่เห็นหนูนะคะ ระหว่างนี้ทุกคนจะไม่เห็นหนูเพราะหนูจะไปที่รับ
ไปที่รับที่ไหนคะ
แป๊บนึงนะคะขอบินไปหาป๊าป๊าก่อนนะคะทุกคนแป๊บนึงนะสักครู่
ป๊า
บินบินบิน
กำลังวิ่งตามลูกศรไปเขาบอกให้ป๊าตามลูกศรอ๋อลิงลิงไปเห็นแล้วลิงลิงนี่ไงลิง
ป๊าป๊ารอเลยดู ลิง
ลิงยิงยิงยิงนี่ลิง
นี่ลิง
เนี่ยลิงวงแหวนเนี่ยวงแหวนเนี่ยนี่ไงวงแหวน
บ้า
เขาให้บังคับตามวงแหวนเข้าไปนี่ไงวงแหวนวงแหวน
มังกรจะได้ไอ้มังกร
มังกรเปิดประตูให้เปียกหน่อยมังกรเอา
บ้า มังกรสปอนมาเลย
อ๋อเขาบอกให้กด Q
คิวเพื่อบินโอ้บินได้แล้ว
กด Q เพื่อบิน บินได้แล้วป้าบินได้แล้วลี่
นี่ก็บินได้บินได้
ป้าบินได้แล้ว Q Q เอาล่วงล่วงโอ้แม่เจ้า บินอ๋อมันมีเวลาเหรอคะ Q เอาล่วง
ฉกเลี้ยงฉกเลี้ยงครับพี่น้องฉกเลี้ยงฉกเลี้ยง
Q แล้วลงจอดเหรอคะ กด Q อีกครั้งเพื่อลงจอดอ๋อเฮ้ย โหลดมาใหม่แล้วค่ะอ๋อ
เฮ้ยมัน
ใคร
ไข่ จะได้มังกร แต่ตอนนี้มังกรรีหิวไปตกปลาไปได้ไหม ก่อนหนูฟันหนูได้เนื้อมาหนึ่งนี้
เราจะรู้ได้ไงว่ามังกรหิวค่ะ
มังกรจะขึ้นรูปอิโมจิมาให้ดูค่ะ
อ๋อต้องพ่นไฟต้องพ่นไฟใส่ไข่ด้วย
บ้าได้ไง
Try to collect dragon
กด
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่กดตามรูปมันนะ
อ๋อกดตามรูป ไหนอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหพินหมดเลยโอ้โหพินหมดเลย โอ้โหพินหมดเลย
ไม่เราจะเผาปลาปลาเลยนะ
อ๋อนี่ลี่เหรอเนี่ย
เนี่ยมังกรลี่ ตัวเงินตัวเงินพ่นตัวเงินอันนี้เป็นตัวไฟเป็นเพศหญิง ไฟอันนี้เป็นไฟน้ำแข็งมันนูเป็นธาตุน้ำ
เขาบอกให้กลับไปที่โฮมอะค่ะ
โฮมแปลว่ากลับบ้าน
ใช่ค่ะ
กลับตามเขาไปป๊าป๊าตามพี่มาก็ได้นะจริงๆแล้ว พี่จะเป็นอาจารย์ให้เองป๊าป๊าตามพี่มาก่อนเฮ้ยหัวจุงมันเล็กครับ
โอ้ชนชนโอ้โหล่วงล่วง
อะไร
บอกให้กลับบ้านไป
นี่บินเอ้ยมังกรใช้มังกร มังกรเผามาเลยมังกรเขา
มาแล้วผมว่ากลับบ้านมาแล้วมากลับบ้านมาแล้ว home อยู่ไหน home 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 ไหน home ไหน home ป้าอยู่ไหน home ป้า
Home sweet home เหรอ
home sweet home อยู่นี่ home sweet home อยู่นี่ลงเลย ลงเลยฟิ
ป๊าป๊าได้กลับบ้านไม่ถูก
วปักเขาให้
ป๊าป๊าได้กลับบ้านไม่ถูกป๊าป๊าได้หาบ้านตัวเองไม่เจอ
ป๊าไปไหนไม่รู้ เขาบอกให้ตรงไป
ป๊าป๊าได้หลงทาง
ป๊ากลับมาแล้วค่ะ
ป๊าป๊าได้หลงทางไม่เจอใคร
อ๋อเขาบอกให้เอาไข่มาใส่ในหม้อ
ป๊าป๊าเรียบร้อยแล้วนี่จะมีมังกรสีมังกรเรียบร้อยป๊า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 เตรียมพกสื่อดักกะลี่ได้เลยลี่มีมังกรสี่ตัวแล้ว
จ๋า
ป๊าป๊ามังกรลี่จะมีสี่ตัวแล้วนะ เฮ้ยมังกรลี่มีสี่ตัวเรียบร้อยเลยป๊าเรียบร้อย
รีบเอามังกรสี่ตัวมาจากไหน
รู้สึกหยอกแน่
รีบเอามังกรสี่ตัวมาจากไหน
แป๊บนึงนะ ลงก่อนลงก่อนออก โอเค เหินนะเปิดเหินฟ้าเห็นฟ้าเหินฟ้า
ทำอะไรเนี่ยนี่ ป๊าต้องทำอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วออกได้เลย
อยู่ในหม้อต้ม
ป๊า
ว้าวป๊าจะตก เอาเฮ้ยมังกรปลาเอ้ยล่วง มังกรล่วง
มังกรลูกน้ำบุ๋ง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  เฮ้ยมังกรตัวมังกรหนูว่ายน้ำเป็นด้วยป๊าป๊า
โอ้โหป๊ามาหมดเลย ป๊าเป็นมังกรไฟ
ป๊าป๊าไปตรงนั้นป๊าป๊าตรงนั้นอย่าเพิ่งบิน
เอาป๊ามาหาแล้วป๊ามาหาแล้ว โอ้โหเพิ่งบินได้ครั้งแรกต้องบินสูงๆหน่อยโอ้บินยกล้อบินยกล้อป๊าป๊าอยู่จุดเกิดครับป๊าป๊ากำลังบินยกล้อ ป๊าป๊ากำลังบินยกล้อบินยกล้อบินยกล้อบินแบบยกล้อ
มาแล้วมาแล้ววูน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 ปึ้ง
ไหนลิลลี่ตรงไหน
ชนบ้าน
ไหนลิลลี่อยู่ตรงไหน
มึงอ่ะโอ้ผิดที่
ลิลลี่อยู่ตรงไหน
กระพือปีกอยู่นี่ ไงอ่ะป๊าป๊า
ป๊าอยู่ข้างบน ป๊าเห็นลี่แล้วลี่อยู่ข้างล่าง ป๊ากำลังลงไปหา
ฉันรู้นะแกอยู่ไหน
ป๊ากำลังลงไปหา
ไม่เห็นมีป๊าป๊าเลย
นี่ไง
ไม่เห็นมี
อะปู
ไม่เห็นนั่นไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ลี่แล้วป
ไม่ใช่เลยหนูอยู่ข้างบน
ู ไฟลุกแล้ว
ป๊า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 อยู่ไหน
นี่ป๊าป๊ารออยู่ตรงนี้
บ้านเราพวกเราอยู่คนละที่ป๊าป๊า
เออบลี่อยู่ตรงไหนป๊าป๊าต้องไปหาลี่ตรงไหนเนี่ย ป๊าบินได้แล้ว คำราม เรียกแล้วป๊าป๊ากำลังเรียกอยู่ ต่อไปอยากไปสู้บอสบ้างอ่ะ
สู้บรอสเหรอ
ไปสู้ทำไง
บ๊ายบายที่ขึ้นบ๊ายบายไปเจอกันที่บนฟ้า
เจอกันที่บนฟ้าเราจะรู้ไงว่าบนฟ้าอยู่ตรงไหน
บ๊ายบายบ๊ายบายตรงนั้นเลย
มาบินขึ้นมาสูงสุดแล้ว
จะเลยปูบ๊ายบายพออยู่ตรงนั้น
ฮึบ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 
บูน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 ซิ่งเลยซิ่งเลย
อยู่ตรงไหนเอาไปเห็นแล้วไปเห็นแล้ว
บูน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 
ปู ด ปูดพ่นไฟปูด
นั่นไม่ใช่ลี่
นี่ใครอ่ะ พ่นไฟปูดตายไหมนะ
นั่นไม่ใช่ลี่ลี่ ไม่ใช่ลี่
ตัวอะไรอ่ะพ่นไฟปูดตายไหมบีดแอทแทกโอ้โห
เจอแล้วกลับบ้านแล้วบ๊าบ้า
เดี๋ยวไปไหน
มาดูบ้านลี่ไหมบ๊าบ้าอยู่ก่อนบ๊าบ้าย้อนกลับเจอลี่ลี่
เออเจอรี่แล้วเจอรี่แล้วนี่ไง
โอเคบ๊าบ้านี่
กดอะไรลงอ่ะ
กด
ตูบโอ้โหหัวทิ่มเฮ้ยยังไม่มาเป็นรูปมังกรอีกไง
บ๊าบ้าบ๊าบ้าเข้าบ้านลี่ไหม
อันนี้มีบ้านด้วยเหรอเนี่ยเอาทำไมป้าถึงจะมีบ้านเอาเฮ้ย มาแล้วเข้ามาบ้านลี่แล้ว hatching party ได้ด้วยเหรอ hatching party คืออะไรไปปาร์ตี้กันอย่างนี้เหรอปาร์ตี้กันสองคนมา
อือฮึ มาตืด
แล้ว ไปสู้ไง
พอหยุดแป๊บนึงนะขอหยุดป๊าป๊าหนู
อันนี้ใครลิลลี่เหรอเนี่ยเอ้ยทำไมลิลลี่มังกรลี่ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่อัปเกรดละ
อัปเกรดยังโหด
แป๊บนึงนี่มีไข่มา เอามาเติม
ทำไมลี่มีมังกรสองตัว
3ค่ะ เรียกมันน้องออกมาได้ไหมน้อง เรียกน้องออกมาไม่ได้เพราะน้องอยู่ไหนน้องเฮ้ยน้องหาย เอ้ยเอาน้องหนูขึ้นไปขี่มันได้ไงอะ
อันนี้ของป๋า
ของหนู
นั่นไงของป๋าวิ่งตามป๋าเห็นไหมน่ะเห็นไหมวิ่งตามป๋า
ไม่ใช่หมายถึงมังกรตัวเล็กอ่ะ
เนี่ยง่ายน่ะมังกรตัวเล็กของป๋า
บ๊ายบายอยู่นิ่งๆหน่อย
นี่ไงมันทำได้ด้วยเนี่ยเฮ้ยรีบมาพ่นไฟใส่มังกรฟ้าได้ไงเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีเฮ้ย
ปูดใช่
เฮ้ยวิ่งหนี
ปูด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 
เฮ้ยมังกรเล็กขึ้นหัวก่อนขึ้นหัว
ปูด
เฮ้ยขึ้นหัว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  เฮ้ยขึ้นหัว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 มาก่อนขึ้นหัวมาก่อน
ไหนก็ต้อง
ขึ้นหัวขึ้นหัวมาก่อนนี่มังกรลี่เอาไปต้มกินแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ต้ม
นี่มังกรเล็กปลาขึ้นหัวมาแล้ว เอ้ยต้องไปมังกรเอา
ไม่ใช่ค่ะ มันไปนิ่งๆเอ้ย
โอ้ ยแล้วฟ้าต้องพ่น
เอ้ย นี่มานี่ไปค่ะ
บีดลมหายใจ
เฮ้ย
ต้องพ่นต้องพ่นต้องพ่นไฟต้องพ่นไฟ
เป็นใช่ไหมเป็นใช่ไหมหรือค่ะ
ต้องพ่นพ่นไฟบ้าบ้าพ่นไฟได้แล้วบ้าพ่นไฟได้แล้ว
ไม่ ไปหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เราไปตีบอลไปสู้กับบอลยังไง
แล้วก่อนบ้าบ้าออกจากบ้านบ้าบ้าเดี๋ยวก่อนนี่ขอลงแป๊บนึงนะนี่จะเปลี่ยนตัวมังกร
นี่ไง hatching party Guild War มีปลาด้วยเหรอคะ
น้ำแข็ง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 
โซเชียลนี่ไง social trade
ปูดปูดปูด
co-hatching นี่ไงปรากฏไปแล้วลิลี่
ปูด
กดรับหน่อย
yes มีอะไร
accept
อะไร
มันเป็น co-hatching กัน
ให้ชื่อคือ
เป็นจับมือร่วมกันนี่ไงตัว
เฮ้ยไปเอาตัวผู้ชายมาดิ
ผู้ชายไม่มีมีตัวเดียวว่ามีตัวเดียว
นี่สองตัว
ไม่มี
เอาป๊าป๊าเทรดนี่ใหม่เอาอีกเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เร็วๆเอาใหม่
โซเชียล
โซเชียล
มันมี trade กับ invite invite invite
ไหนอะไร
invite party มั้ง invite friend
ไม่ใช่บะ ปักโคคือ
co-hatching
yes
จับมือกัน ไปมีแต่ตัวผู้หญิง
นี่มีผู้ชายโอเคผู้ชายไป
เดี๋ยวตัวผู้ชายมา accept
แล้วเสร็จคือตัว
ตกลงแล้วมันจะเป็นยังไง
ผู้ชายอะไร
อ๋อนี่ไงเราเป็นปาร์ตี้เดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ
อะไร what เราไม่เพื่อ
ไปสู้บอสด้วยกันมา
โอเคโอเค
แล้วจะรู้ไงว่าบอสอยู่ตรงไหน
เรียนรู้
My Dragon
My Dragon Slayer เหรอ
My Dragon Slayer ไป
แล้วว่ากระพือปีกกระพือปีก
ทำไมป้าเห็นรีดหรือลิลลี่รถเอากดผิดกดผิดต้องขึ้นมา
อะไร
ก็เห็นเลือดลิลลี่รถ โหนี่มีมังกร3ตัวเลยเหรออยู่แล้วบนหลังอันนึงด้วยเหรอ
อะไรไหน เหม็นมีเลย
ก็ยังไงตัวที่บินตามลิลลี่ด้วยตัวหนึ่งน่ะตัวใหญ่ๆน่ะ
ไหน
น่ะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ตัว ใช่
ใช่หนูมีมังกรสองตัว
ไป3ตัวตัวที่อยู่บนหัวด้วยตัวหนึ่ง ไปไงอ่ะ
ทะลุ
เข้าด่านนี้ใช่ไหม อ้าวป๊าเข้าไปไม่ได้เหรอ
ได้ดิ
อ้าวเข้าไปไม่เข้าได้แล้ว แกว่ามาแล้วแล้วไปสู้บอสยังไงไปสู้บอสยังไง
ป๊าป๊าตามนี่มาเดี๋ยวก่อนระดับแล้วต้องออกจากที่นี่อ๋อป๊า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 ตามนี่มาบินบินบิน นี่ไง
ลิลลี่อยู่ไหน
นี่
บอกว่าตามมาแล้วตามมาแล้ว
ตามมายังเนี่ย
ตามมาแล้ว เอาลิลลี่หยุดทำไมไปเลย
ดีรอป๊าป๊าอยู่
เนี่ยไปเลยมันจะไปบอสยังไงอ่ะ
ป๊าป๊าอยู่ไหนก่อน
นี่แหละ New World New World อยู่ตรงเส้น New World เนี่ย
เส้นนี้
ที่เป็นเส้นขีดๆเนี่ยเห็นยัง
มาแล้ว
ปูด
จะพูดไปเพื่อ
วีเดเท ลงนี่เลยใช่ไหม New World นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องไปตรงไหน
นี่มานี่ตามนี้มาตามนี้มา
เอาตกพื้น
ฉันอยู่นู่น ไอ้ตามมาดิ
ปลาบินไม่ขึ้น
จอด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 แบบเท่
จระเข้เลย
มังกรหิวผักแล้วนี่ มาลงลงลงเฮ้ยไม่ใช่ขึ้นขึ้นขึ้นมาก่อนตรงไหนก็ได้ขึ้นไป แล้วขึ้นไปทำลายต้นไม้นี้เพื่อจะได้ของกิน
ไหนอ่ะเนี่ย
ที่หนูอยู่เนี่ยทำลายต้นไม้นี้จะได้ของกินมา มึงทำลายนะอ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งทำลาย
เราทำลายจะได้ของกินไหมเนี่ย
หนูเรียกยัง
เลือดมันลดแล้วเนี่ยเจอลมหายใจแห่งไฟเข้าไป
มันก็เจอนี่
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันพ่นไฟ
ข้อง
ไม่เห็นได้ของกินเลยนี่
ไปมึงดิ
Trade request เอามา
มานี่เสียดอกเก็บผลไม้เก็บผลไม้บ้าไม่บ้าหมดแล้วพอเรียกเก็บไปผลไม้หมด
เฮ้ยมันให้ dark chocolate ป้ามา
dark chocolate
dark chocolate
มังกรกินช็อกโกแลต ป้าหนูไม่รู้มังกรกินช็อกโกแลต
โอ้ให้มังกรด้วย
เอ้ยนี่ขอได้ไหม
ทำไงอ่ะ มากด accept เลย
อะไรอ่ะ
นี่
เนี่ยเขานี่ไม่ใช่หนู ป๊าอยู่ไหน
ไปดี
เฮ้ยป๊ายังไม่ตายเหรอห้องนี้
เพราะไม่เห็นได้ของอ๋อได้แอปเปิลคูณ4
ไม่ตาย อ้าวบินไม่ได้บินได้ ป๊าตามนี่มาป๊าตามนี่มา
มาค่ะ
นี่มาสู้กับจระเข้นี่ ป๊ามาสู้กับจระเข้นี่
ไหน จระเข้นี่เหรอคะ
ใช่สู้เลย
เฮ้ยโอ้โห
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนเฮ้ยไม่ใช่ขึ้นขึ้นขึ้น
คอกโคไดเฮ้ยเฮ้ยมันสู้กลับด้วยได้ 23 ดาวเนี่ย
ไม่สู้สู้สู้กับครับพี่น้องสู้กับสู้กับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องบินขึ้นสิ
เฮ้ยบินลง
เฮ้ยมีตัวใหญ่ด้วยเลยนี่ตัวใหญ่นั่นคืออะไรอ่ะ
ตัวใหญ่นั่นคือเพื่อนเหรอ บ๊ายบายตอนนี้หนูขอแป๊บนึงนะ กดเพื่อขี่ กดเพื่อขี่
อ๋อมันเป็นวัว
วัวบ้านป้าดิ
วัว fox fox หมาป่า
เฮ้ยเรา หมาป่า
bear bear หมีหมี
ไม่มีเห่า
บ้าแม bear หมีห้องห้อง
เฮ้ยมันงับปีกเลย ปู โดนน้ำแข็งเลย
เฮ้ยนี่มังกรปลาเจ็บ
ฮะมังกรสามารถติดพลาสเตอร์ได้
ติดพลาสเตอร์แล้วทำไง นี่ปรากฏเรื่องพลาสเตอร์มาแล้วทำไง
ใช่กากบาท
หายแล้ว ทำไม HP ยังไม่เต็มเลยอ่ะ
ป้าลี่ได้เนื้อเยอะมากเลยลี่โกลี่โกค่ะ ค่าพวกนี้มันจะได้ ค่าพวกนี้มันจะได้เนื้อมาครอบครอง
แล้วเอาเนื้อไปทำอะไรคะ
เอาเนื้อไปย่างกินไง
กินเนื้อมังกรกินเนื้อ แล้วเนื้อไปอยู่ไหนเนี่ย
เนื้ออยู่ในกระเป๋า เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายเบนเบนโอ้ชนหินเอือ
เนื้ออยู่ในกระเป๋าป้าเปิดกระเป๋ามาก่อน
ป๊าป๊าเรียกขอเอามังกรจอดไว้ที่หินก่อนนะ มังกรแอปเปิ้ล
โอเคจัดการได้หมดแล้วค่ะเราก็จัดการ หมีพี่หมีพี่หมี โอ้ยแย่แล้ว
มากาไก่ไง เฮ้ย
อ้าวป๊าป๊ากลายเป็นพี่หมี
ฮะ ดูแลน้องมังกร
แดก the teddy bear to dragon mouth ปากมังกร
มาตี
แล้วทำไงอ่ะ
นี่ของ
หลับ
ไม่เผาให้เผาให้หนูดูแลให้โอเคเสร็จเนื้อหนู น้อยหน่อย
ป๊าต้องฮิวก่อนแล้วเนี่ย
บ้าบ้ามังกรรีบาดเจ็บ
แม็กฮิวแล้วค่ะ
ลง พาสเตอร์ ไม่ได้ใช่ ปิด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  ปิดจนเต็มเลย มังกรเนี่ย
อ๋อป๊ารู้วิธีที่จะไม่ให้บาดเจ็บแล้วลี่
ฮะ
เราต้องอยู่ข้างบนแล้วพ่นอย่างนี้นี่ไม่บาดเจ็บ
มันจะมีตัวนึงตะกายปีกเรานะ
เอาละ
แล้วมังกรรี่มังกรหนึ่งอ่ะโอ้
ตัวไหนตัวไหนที่ตะกายปีกเรา
หนึ่ง
จัดการหมดแล้วเรียบร้อย
ลงไปเก็บเนื้อดีกว่า
เออใช่มันต้องลงไปเก็บเนื้อไม่งั้นเราจะไม่ได้อะไรกัน
เก็บหมดแล้วหนู นึงนะ เก็บที่หนูไป
หมดแรงเดี๋ยวป๊าป๊าไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าพามังกรไปนอนพักผ่อนก่อนระหว่างนี้รีสู้เราไปก่อนสวัสดีครับ